สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทาง Facebook นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจมากนะครับที่ มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นรุ่นพิมพ์นิยมกันอีกแล้วนะครับ เป็นเจ้า ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า วาย เอ็ม นะครับ สภาพเดิมครับผมรับประกันเลยไม่เคยถอดไม่เคยโดนประแจนะครับ สีสันเดิมนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมใช้น้อยมากสำหรับเครื่องนี้นะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์อะไรอยู่คมชัดหมดทุกจุดนะครับ ตาไฟเดิมนะครับเครื่องไม่เคยถอดไม่เคยรื้อครับ นี่ครับดูน็อตวินพัดลมได้เลยครับว่าใช้งานมากหรือใช้งานน้อยนะครับ ดูจากสีเดิมจากโรงงานได้เลยนะครับ ฝาสูบนะครับยังไม่ดำยังไม่ไหม้นะครับ ท่อไอเสียสีเดิมครับ สวยๆนานๆจะมีเข้ามาสักทีนะครับสำหรับเจ้า ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า วาย เอ็ม นะครับ สภาพเดิมรับประกันนะครับแล้วก็ ท่านใดที่หาอยู่ไม่ผิดหวังสำหรับเครื่องนี้นะครับ ราคานะครับเดี๋ยวผมแจ้งนิดนึงก่อนนะครับ ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รับประกันคุณภาพการันตีให้จากร้านผมนะครับสามสิบวันเต็มนำไปใช้งานนะครับ เครื่องภายในแน่นนะครับผมการันตีให้ภายในที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับผม นะครับฝาหม้อน้ำเดิมเลยนะครับนี่ครับน้ำใสสะอาดมากเลยนะครับ นี่นะฮะ เครื่องดีมากๆเลยนะครับผมนี่ครับถังสะอาด นะครับเดี๋ยวรีวิวฟังพร้อมๆกันนะครับสำหรับเครื่องนี้ ไม่ค่อยมีมาบ่อยนะครับ เอาตั้งแต่เดือนมกราแล้วกันผมยังไม่เคยได้เลยครับรุ่น วาย เอ็ม เนี่ย โชคดีมากสำหรับเครื่องนี้นะครับไปคุยกับเจ้าของก็ถูกคอกัน ก็ได้ซื้อได้ขายกันมาเจ้าของเดิมครับเขาซื้อใหม่ จากร้านมาเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ เบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับเครื่องนี้ พร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะนิ่มแน่นไหมนะครับเดี๋ยวฟังเสียงพร้อมกันนะครับ นี้ทำคลิปช้านิดนึงครับพอดีมีภารกิจหลายอย่างครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน รอสนิทนะครับปั๊มหัวฉีดปกตินะครับ เร่งสุดรอสนิทนะครับสำหรับเครื่องนี้ ครับร้านทรัพย์โสภณอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จัดส่งในทั่วไทยนะครับค่าจัดส่งเริ่มต้นที่เก้าร้อยบาทถึง สองพันห้าร้อย บาททั่วไทยนะครับ มีแบบจัดส่งด่วนแล้วก็จัดส่งแบบปกตินะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โทรสอบถามก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ไม่ค่อยมีมาบ่อยแล้วครับรุ่น วาย เอ็ม อ่าหม้อกรองสีทองตะแกรงสีทองนะครับไม่ค่อยมีมาบ่อย สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็ น่าใช้งานกันเลยสำหรับเครื่องนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ร้านทรัพย์โสภณด้วยนะครับ เราก็จะมีสินค้าดีๆเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ทำคลิปดีๆบอกกันนะครับ สวัสดีครับร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ